เจ้าพี่ เจ้าพี่เพคะ ลูกของเราโดนทำของ ลูกไม่มีสติแล้วเพคะ
พี่ไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
เจ้าพี่เพคะ
เป็นน้องสาวของเอื้อยใช่ไหม มันเลวมากเลยนะ
ช่วยพวกเราด้วยนะเพคะ พวกมัน รังแกน้องหนักมาก
พี่จะกลับมาทวงบัลลังก์คืน
เพคะ
แม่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  ทำไมสภาพแม่เป็นแบบนี้
ผิวแม่ก็ยังผ่อง หน้าแม่ก็ยังเนียนเหมือนเดิม แม่ชักจะติดใจแล้วสิ
ตอนนี้เนี่ย ไอ้เสด็จพ่อมันกลับมาแล้วมันก็ยึดอำนาจกลับไป เราไม่ได้คิดเรื่องนี้ไว้เลยหรือว่า หนีไหม
ทำยังไงดีงั้นเหรอลูก
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เราคือกษัตริย์ผู้คืนบัลลังก์พาราณสี ตามหาพวกมันให้พบ
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
เราจะไม่ยอมให้แผ่นดินนี้ถูกทำลายลงด้วยน้ำมือของคนชั่ว
ทหาร ไป เปิดประตู
แม่ แม่ แม่เราจะทำยังไงกันดีอะแม่อย่าอยู่เงียบ
ท่านอาจารย์ ฆ่าพวกมัน ตายซะให้หมด สมน้ำหน้า
ช่วยพี่ด้วย โอ้ย ปล่อยข้า ปล่อยข้า
โอ้ บ้านเจ้าอยู่ในนี้ ลองเข้ามาดูสิเข้ามา มนต์ดำจึงสูญสิ้น จะย้อนกลับมาไป ไปไปไป
สดอยู่ไหนของสด
แม่ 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 แม่กินอะไร แม่หยุดเถอะแม่
อย่าไปยุ่งกับกู จงมา จงมา
ยอมแลกแล้วใช่ไหม
ยอม ฉันยอม ฉันยอมทุกอย่าง
เราจะเป็นหนึ่งเดียวกัน
ฉันยอม ฉันยอม
แม่คุยกับใคร
กำลังคนที่พระองค์รับสั่งให้บุกไปยังตำหนักของนางตอนนี้กลับล้มตายหมดแล้วพระเจ้าค่ะ
ฮะ เป็นไปได้ยังไงต้องมีใครบางคนคอยช่วยเหลือมันแน่ มันเป็นใคร
เจ้าพี่
เสด็จพ่อ
เจ้าพี่เพคะ
แม่พอได้แล้วนะ เราแพ้เราก็หนีสิ เราจะฝืนอยู่ทำไม
ฉันต้องกินของสดทุกวัน ฉันต้องกินศพอีแชมป์ ฉันมาถึงขนาดนี้แล้ว ฉันไม่มีวันยอมถอยเด็ดขาด เพื่อใคร ฉันต้องขายวิญญาณของฉันให้กับมัน ก็เพื่อแกไงนางอ้าย
แต่แม่ก็รักตัวเองนี่ แล้วแม่ดูสภาพแม่ตอนนี้ดิว่าเป็นยังไงบ้าง แม่รักสวยรักงาม แม่ชอบแต่งตัวนะ
แต่แม่ก็รักลูกมากไงจ๊ะ เพื่อให้ชีวิตของลูกแม่ดีขึ้น แม่ก็เลยยอมทำทุกอย่าง ลูกของแม่ ต้องได้ดี ต้องยิ่งใหญ่กว่านางเอื้อย แต่สุดท้าย แกกลับเป็นคนบอกให้ฉันทิ้งทุกอย่างไปอย่างนั้นเหรอ แกอย่ามายุ่งกับฉัน อีโง่ ทุกอย่างที่ฉันทำมา มันก็สูญเปล่า อย่ามายุ่งกับฉัน
ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหน หรือจะตายในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ยกำพร้า รำเรียกหา แม่ปลาบูทอง